ต้องต้องต้องจอดไว้บ้านเพื่อนมื้อนี้ มามามา
พาหมูมาเลย
นี่
โอเคครับ
ไม่รู้
มามาขอมาเดียว
อ่าฮะ
อ๋อสู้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 ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้วล่ะ
ใกล้ตู้ลูก
เจ้าน่ะมาขวางข่อยอยู่นี่
อีกเครื่องนึงอีกเครื่องนึง
แต่แล้วมันใส่มือเลยมัน
คนขึ้นกระเจี๊ยกกาหลายคนเนาะ แต่บางในให้เจ้าของอยู่
ฝน
คนบ่มีเมียบ่ฮู้ดอก
ฝนมันบ่เราเอาลงรถมันเก็บยาก
โอ้ยมันว่าว่าไงกินเบียร์เฮามันส่วนมูกินเบียร์ซิเหรอ
เออ
โอ้ยอย่าอย่าเอาความจริงมาโอ้
ว่ากูว่าไงดอกมัน
โอ้ยเมียมึงเห็นคักกันเนี่ยเซเว่นมึงจะคนหลาย
เอ้าเอาได้กับบ้านกิน บ้านจะเป็นไหนกับมัน
เสร็จอยู่แล้วความว่าคำครับ
โอ้ยมึง
มันลงกระหม่องเดียวแถวฮะ
มึงอย่าสำคัญกับความว่าเมียร้อยกินของ
แต่ผู้ใดวะ
โอ้ดีเลียวมันบ่มาแย่งกู
อืม โอ้โอ้ตะคิวตะคิวโอ้ยโอ้ยโอ้ย ประมาณห้าร้อยหกร้อย